โอ้ โอ้จุดชมวิวครับขากลับมา บรรยากาศ บรรยากาศยามแลงครับทุกคน ปั๊บ นะครับเส้นทางมาจาก อำเภอ กุชินารายณ์ครับทุกคน จังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางมาเส้น ไปมุกดาหารครับคำจีมุกดาหารครับเบิ่งบรรยากาศพาทุกคนมาชมบรรยากาศครับ บรรยากาศสวยงามครับทุกคน ซ้ายขวาสิเป็นหินเนาะ คล้ายๆว่าเขาเจ้าเจาะทางมา เจาะทางผ่านภูเขานะครับทุกคนที่มาจากกาฬสินธุ์สิไปมุกดาหารนะครับบรรยากาศสวยงามสวยงามเลย ผู้คนไกลไปไกลมาก็สิพากันถ่าย ชมวิวนะครับ นี่ครับ โอ้ข้างเทิงอาจจะมีจุดชมวิวครับแต่ว่าบ่รู้ว่า ขึ้นไปได้จังไดเนาะครับเนาะทางขึ้นจักอยู่ไส ทางขึ้นวิวนะครับขึ้นชมวิวจักอยู่ไสครับ โอ้เป็นบรรยากาศที่สวยงามครับบรรยากาศยามบ่ายๆเส้นทางไปคำสะอีมุกดาหารครับทุกคน มาจากกาฬสินธุ์นะครับเนาะ มาจากเขาวงกุชินารายณ์ครับ ผู้คนเดินทางไกลไปไกลมากก็สิพากัน จอด ถ่ายรูปครับชมวิวกับบรรยากาศ ภูเขาหินข้างทางนะครับเนาะ เส้นทางที่ ตัดผ่านเจาะทะลุภูเขาจาก กาฬสินธุ์มา มุกดาหารครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะชมบรรยากาศครับ